สวัสดีเพื่อนๆคนรักปลาคาร์ฟครับ RayongKoi Fish Farm นะครับ ฟาร์มปลาคาร์ฟเล็กๆที่ระยองนะครับ วันนี้ น้องมาร์คครับเข้ามาเยี่ยมชม ต้องบอกว่ามาคัดเดียวอะมาดูนะครับ ShiroUtsuri นะครับ สวัสดีน้องมาร์คครับ
ครับ สวัสดีครับ
ก็คือผมตักขึ้นมา2 unit นะครับ เพื่อนๆลองทายใจของน้องมาร์คนะครับ ว่าแกจะเลือกตัวไหนเพื่อไปลงบ่อนะครับ เราจะยังไม่บอกกันจะทราบกันตอนที่มารับปลานะครับ ปลาที่เห็นทั้งสองตัวเนี่ย ตัวนี้นะครับ ด้านขวาเนี่ยจะโอกาวะนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ Omosako นะครับ Omosako ในขนาดประมาณน่าจะ50เซนนะมาร์กเนาะ
ครับ
ประมาณ 48-50 เซน ส่วนโอกาวะตัวนี้ประมาณ55ได้ครับ55ได้ เขาเรียกว่ามวย คนละจังหวะนะครับ นี่เรียกว่ามวยลีลานะครับ อันนี้เขามาพร้อมแล้วนะครับดำเนี่ยคือมา finish แล้วแต่อาจจะมีบางส่วนที่อาจจะลากบริเวณนี้นะน้องมาร์คดำอาจจะวิ่งมานี่นะครับ
ครับ
ส่วน Omosako เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นสไตล์ที่เลี้ยงระยะยาวเลยนะครับ อันนี้เป็นม้าตีนปลายนะครับ
ต้องลุ้นครับ
ลุ้นนะครับ เราต้องมาดูว่าที่กระโหลกนะ ผมมั่นใจตัวนี้ต้องบอกว่า 100% ว่ากระโหลกในดำขึ้นมาแน่นอนอยู่ที่ว่าขึ้นมาแล้วจะ เป็นสไตล์ไหนนะครับ finish แล้วจะขึ้นมาเป็นแบบไหนนะครับ ทีนี้เราจะให้ดูด้าน side view ด้านนี้นะครับเพื่อนๆดูความเงาของดำบริเวณ 2-3 เกล็ดตรงนี้นะครับ ด้านข้างนะครับ ดำเงามากครับ เพราะนั้นแล้วเรามาตามดูกันนะครับ ว่า2ตัวนี้ตัวไหนจะไปอยู่บ่อของน้องมาร์กนะครับ RayongKoi ครับขอบคุณน้องมาร์กมากครับขอบคุณครับ
ครับ